สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆพี่น้องค่ะ เป็นช่องสาวดั้มซิ่ง Thailand ตอนนี้เราก็เดินทางแล้วนะคะ กลับแล้ว ย้ายรถออกจากทุ่งปราบเซียนมหาราชเรียบร้อยค่ะ ให้ดาวว่าจะไปใส่ ว่าจะไปใส่ <laughs> นี่ล่ะบ่เล่นน้ำเห็นบอยังเป็นคือบักเกอร์ล่ะเด้นี่บ่เล่นน้ำเลย <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าอัน ลพบุรีพี่น้อง ไปลพบุรี เขาสิภาพอันไอ้ดมสิภาพเขาไปบึงลิงลพบุรี นี่ค่ะ สัมภาระ ขนขึ้นเรียบร้อยนะคะหนึ่ง ที่นอนหรือรังหมาก็ไม่รู้เนี่ย กำลังเดินทางไปลพบุรีค่ะ แวะลพบุรีเสร็จก็จะไปที่กำแพงเพชรต่อนะจ๊ะทุกคน ก็พอกันได้ ระหว่างเส้นทาง เข้าลพบุรีไปกำแพงเพชร เรามาเกี่ยวได้เก้าสิบไร่นะคะเก้าสิบไร่ กะเหลือพอได้ใส่อยู่พี่น้องเนาะอยู่บ้านเขาก็บ่ได้พ่อบาทนะคะ มันก็ได้ พอได้ใส่อยู่พอได้ปนอยู่ละอืม พอได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆทีมงานที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะแต่มาถึงเลย ขอบคุณพี่ชัดนะคะ ชัชวาล บ่แม่นเสียชัดสายเปย์แล้วพี่น้องคนละชัดกันค่ะ <laughs> แล้วคนซื้อชัดนี่เปย์ดีทุกคนบอกว่า
เปย์จนเซ
ขอบคุณพี่ชัชวาลค่ะ ขอบคุณพ่อบุญส่ง ขอบคุณ เจบอย เจเปิ้ล ขอบคุณพี่เพชร พี่พลอย พี่อ้อย พี่โกบ ทีมงานทุกๆคนนะคะ ดีใจหลายค่ะ มาตั้งไกลเนาะ ทุ่งทานตะวัน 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 ข้าวโพด ปลูกข้าวโพดเสร็จทานตะวัน ทานตะวันเสร็จปลูกข้าวโพด มาพ้อดอกทานตะวันก็มีแต่รุ่นเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย รุ่นเฒ่าอะนะ บ่มีรุ่นอันเบ่งบานให้เราถ่ายรูปแหน่เนาะ อยู่ทุ่งทานตะวันจั่งเที่ยก็พ้อแต่รุ่นเจ้าของ เอ้ย ตาเหลือใจเดะ อืม พี่ รุ่นเจ้าของเบิดล่ะ แห้งเหี่ยวอะนะ <laughs> สิพอแบบสาวซ้ำหน่อยถ่ายรูปในกับบ่ได้เว้ยเว้ย พอแต่รุ่นเจ้าของเลย
ชอด
ตอนนี้เราก็ถึงลพบุรีแล้วนะคะพิกัดที่เราจะมา
เรา
บ่ได้มาอย่างเดียวมาถ่ายคลิป
เก๋าแค่ เราเก๋าแค่ไหนครับ
ขี่เทรลเลอร์มาถ่ายคลิปค่ะทุกคน โหดโพ่บอจะวะ
มาเป็นร้อยโลเนาะเอาแต่เรื่องเข็นรถเกี่ยวมาพร้อม
ใช่ไหม
ใช่ล่ะ จอดได้หมดเลย
ร้านขายอีกสำนะ
กินการหลักเรา เราเก๋าครับเราเก๋า
อืม ถึงแล้วค่ะ มาถ่ายรถเกี่ยวท่านตะวันพี่น้องเคยเห็นบ่
หมุดมั่วครับหมุดมั่ว หมุดไม่ใช่วะ
นั่นดีหมวกคูโบตา นั่นหมวก จ้า ไปโหลดเฮาสินอนค่ะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะพามาดูค่ะ พามาถ่ายรถเกี่ยวทานตะวัน โอ้ สวัสดี จังหวัดลพบุรี ใครอยู่แถวนี้ ใครอยู่แถวนี้ ไม่ใช่ของเราหล่นนะ วันนี้โดนแอบถ่ายเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่ตำรวจนะที่แอบถ่าย เอฟ ซี <laughs> อยู่ไฟแดงก็โบกทักทายกันไปไหนพี่โอ้ย เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี หลาย นี่ เขาเอาไปทำอะไรไม่รู้ อาหารสัตว์ไหมหรือเอาไปอัน ไป เฮ็ดขนมเม็ดทานตะวันที่เขากินนั่นไหมเกี่ยมเราอันไหมพี่น้อง เออ มันแห้งแล้วเนี่ย เขาไปทำอาหารสัตว์ไหมหรือเอาอาหารนก หรือเอาไปกิน ก็บ่รู้ เราต้องไปสอบถามเขาก่อน เม็ดน้อยเนาะ แต่ถ้ากินคือเม็ดใหญ่ดีแท้วะ อืม จ้ะ เก็บมันก่อนโอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันเหี่ยวมากเลย มันไม่มีในเลย เป็นร่องอย่างนี้นะ อุ้ยมันคืออันเนี้ยวะ เคยเห็นแต่ เห็นแต่ในคลิป ประมาณว่ารถต่างประเทศรถเมืองนอกอะ เนาะที่เราเห็นอยู่บ่อยๆ เขาขี่ลากกันหลายๆคันคันใหญ่ๆยังไม่เห็นกับตาเลยมัน เป็นทีมงานของชอยุพินนะคะทีมงานชอยุพิน รถเกี่ยวทานตะวัน เป็นบุญตาเหรอจอห์นเดีย โอ้ถ้าได้โดรนมาบินนี่คือจังสิงามวะเนาะ สอสำอาง มาเกี่ยวข้าวสี่วัน กลับแล้วค่ะข้าวหมดไม่ใช่หมดหรอกข้าวมันยังไม่สุกมันต้องรอ ก็เลยแบบแยกย้ายกัน สี่วันก็ได้ ไม่ถึงร้อยไร่ก็ได้เงินเกือบห้าหมื่นนะคะทุกคนค่ะเกือบห้าหมื่นเนาะ เก้าสิบไร่มั้ง เก้าสิบไร่ ตามหาคอนเทนต์ต่อไปอะค่ะ เพราะได้มีแนวใหม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะ จะได้ไม่เงียบเหงา เอาเดี๋ยวพบพ้อกันไหมเจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ